สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมภ์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับว่าความรักของชาวราศีกุมภ์จะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรบ้างในเดือนกุมภาพันธ์ อี พี หลังนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะผมขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณที่มาดูดวงส่วนตัวผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยโอเคครับก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนนะครับมีไพ่ขึ้นมาว่า Six of Pentacles หรือไพ่หกเหรียญจะเห็นภาพของผู้หญิงคนนึงที่เขาเหมือนกับพยายามฉุดรั้งใครสักคนนึงไม่ให้เอาความรู้สึกเอาความรักของเขาเนี่ยไปแบ่งให้กับคนอื่นเพราะเห็นไหมครับว่าเหมือนกับคุณเองเนี่ยแค่เรามีเขาเนี่ยมันก็เหนื่อยพออยู่แล้วอะมันก็เจ็บพออยู่แล้วเราไม่อยากให้เอาเขาเนี่ยไปรักคนอื่นหรือว่าความรู้สึกตรงนี้ไปให้กับคนอื่นเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เห็นภาพของผู้หญิงคนนึงที่อ้อนวอนใครสักคนนึงอยู่ ขอร้องให้เขาเห็นใจเราหน่อยได้ไหมขอร้องให้เขาเหมือนกับช่วยเมตตาช่วยสงสารกันหน่อยได้ไหมเพราะไพ่หกเหรียญหมายถึงว่าเหมือนกับคุณเนี่ยอยากจะฉุดรั้งเขาไว้อยากจะดึงเขาไว้ว่าเนี่ยฉันยังอยู่ใกล้คุณอยู่นะฉันยังเป็นของคุณอยู่นะใจของเรายังเป็นของกันและกันอยู่นะใจของเรายังรักกันอยู่นะแต่ไพ่หกเหรียญหมายถึงว่าเราไม่สามารถห้ามมือเขาได้ไม่สามารถห้ามการกระทำเขาได้เหมือนกับ อี พี ที่ผมดูไปว่า เราคงห้ามเขาไม่ให้ทำอะไรไม่ได้หรอกเราคงห้ามให้ลมเปลี่ยนทิศไม่ได้หรอกเราคงห้ามชีวิตให้ชีวิตของเขาเนี่ยไม่ให้ไปจากเราไม่ได้เช่นกันหรือไม่ให้ชีวิตของเขาเนี่ยทำอะไรได้เช่นกันเพราะฉะนั้นไพ่หมายถึงว่าชีวิตก็ชีวิตของเขาขาก็ขาของเขาทางเดินก็ทางเดินของเขาเราไม่สามารถเลือกอะไรได้ไม่สามารถห้ามอะไรได้หรอกเพราะฉะนั้นไพ่หกเหรียญบอกว่าเหมือนกับสิ่งเดียวที่ชาวราศีกุมภ์ทำได้คือเหมือนกับจับขาเขาไว้จับเขาเอาไว้อะจับมือเขาไว้แล้วเหมือนกับบอกเขาว่าเรารักเขามากแค่ไหน บอกเขาว่าเราอยู่ตรงนี้นะบอกเขาว่าเรารักเขาบอกเขาว่าเราอ้อนวอนเขาครั้งนึงเราเคยขอร้องเขาไม่ให้เขาไปจากเราอะ แต่ไพ่หกเหรียญบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาตัดสินใจเลือกเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาตัดสินใจว่าลมเปลี่ยนทิศหรือว่าเอาชีวิตของเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยไพ่ใบต่อมาก็เลยเหมือนกับไพ่สิบเหรียญเข้ามานะครับสิบเหรียญหมายถึงว่าถ้าเกิดเขาไม่มาเป็นเราเขาคงไม่เข้าใจหรอกว่าไพ่สิบเหรียญหมายถึงว่าเหมือนกับมีผู้หญิงคนนึงที่นั่งรอใครสักคนนึงมานานแสนนานน่ะแต่คบกันมาตั้งมากมายคบกันมาตั้งนานเนี่ยเขากลับกำลังเดินออกจากชีวิตของผู้หญิงคนนี้ไปอ่ะ นะครับแล้วปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้เฝ้ารอเพราะฉะนั้นไพ่สิบเหรียญหรือ Ten of Pentacles คือความรักของชาวราศีกุมภ์ท่านที่คุณคบกับเขามานานแล้วรู้จักกันด้วยความสุขคบกันด้วยความเข้าใจอ่ะ คุณผ่านอะไรกันมาเยอะแต่อยู่เขาก็เปลี่ยนแปลงไปอยู่เขาอาจจะไปเลือกคนอื่นแต่สิบเหรียญใบนี้ว่ามันคือความรักที่ยังไงก็ตามเขารู้แหละว่านี่คือบ้านนี่คือผู้หญิงคนหนึ่งที่ถือไม้หนึ่งไม้คทาไม้วิเศษที่รอคนรักของเขาอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกุมภ์ว่าเขารู้นะว่าคุณรักเขามากแค่ไหนเขารู้นะว่าคุณเข้าใจเขาคุณทำดีมาตลอด คุณคือคนที่รักเขามากที่สุดคุณคือบ้านของเขาอ่ะเขารู้เพราะฉะนั้นไพ่สิบเหรียญกับหกเหรียญใบนี้ว่าตอนที่เขาไปจากเราเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไร เราเคยพยายามห้ามเขาแล้วเขายังทำแต่ไพ่สิบเหรียญใบนี้ว่าเขาอาจจะกลับมาวันที่เหมือนกับ มันสายเกินไป เราอาจจะถามเขาในวันนั้นว่ามารักทำไมตอนนี้ กลับมาทำไมตอนนี้ในวันที่เหมือนกับ วันที่เราเสียใจวันที่เราแก่ไปแล้ว วันที่เราเคยรักเขาหมดใจ แต่เขากลับเหมือนกับไปอยู่คนอื่น เขากลับเดินทิ้งมันไป เดินออกจากบ้านหลังนี้ไปอ่ะ เพราะฉะนั้นไพ่สิบเหรียญหมายถึงว่าเขาไม่เป็นเราเขาคงไม่เข้าใจหรอกว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน ว่ามันเสียใจแค่ไหน ว่าเรามั่นคงกับเขาแค่ไหน เราเชื่อมั่น เราจริงใจ เราจริงจังกับเขามากแค่ไหนอ่ะ แต่อยู่ไพ่ขึ้นมาบอกว่า ตอนที่เขาไปจากเราเนี่ย เขาไปง่ายเหลือเกิน แต่ตอนเขากลับมาเนี่ย ไพ่ขึ้นมาว่าสิบเหรียญเข้ามากับ Eight of Pentacles ขึ้นเหรียญทั้งสองใบเลย หนึ่งเหรียญกับสิบเหรียญ มันคือวันที่เขาเดินจากไปเขาอาจจะไม่เห็นคุณค่าคุณนะ แต่เขากลับมาในวันที่เหมือนกับสายเกินไป กลับมารักคุณ คุณเลยอยากจะถามเขาว่ากลับมารักฉันทำไมตอนนี้ กลับมาทำไมตอนนี้ มารักทำไมตอนนี้ ตอนที่กำลังจะเสียฉันไป ตอนที่ฉันเหมือนกับตัดสินใจว่าจะไม่หลอกคุณ ตอนที่ชาวราศีกุมภ์ท่านตัดสินใจว่าจะเดินออกไปจากบ้านหลังนี้แล้ว อยากจะเดินออกไปจากการที่เราเฝ้ารอเขามานานแสนนานแล้ว เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย คือความรักของชาวราศีกุมที่อยากจะบอกคนที่คุณรักอยากจะเตือนสติ ก่อนที่เขาจะจากคุณไปหรือทิ้งคุณไปว่า ถ้าเกิดจะทิ้งกันไปหรือจากกันไปเนี่ย คิดดีๆก่อน ช่วยคิดถึงความรู้สึกที่ตอนที่เราเคยรักกัน ตอนที่เราเคยอยู่ด้วยกัน ตอนที่เราเคยมีความสุขด้วยกัน ตอนที่เขาเคยทำอะไรสิ่งหลายอย่างร่วมกันเนี่ย มันมีค่าหรือบ้างหรือเปล่า วันและคืนที่สร้างกันมาเนี่ย มันมีค่าต่อกันบ้างหรือเปล่า นะครับ และไพ่หกเหรียญบอกว่าถ้าเกิดก่อนที่คุณจะจากฉันไป ช่วยมองตากันก่อน ช่วยกอดกันอีกสักครั้งได้หรือเปล่า ช่วยจับมือกันอีกสักครั้งหนึ่งหรือว่าช่วยมองตากันก่อนได้หรือเปล่า ถ้าในใจตาของเธอเนี่ย รู้สึกว่าไม่หวั่นไหว รู้สึกว่าไม่แคร์กัน รู้สึกว่าไพ่ขึ้นมาว่า King of Wands รู้สึกว่าสายตาของเธอที่เธอมองฉันมาแล้วเหมือนกับ มีแต่ความเย็นชาความเฉยชาและไม่หวั่นไหว และลืมไปแล้วหรือเปล่าว่าผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้รักเธอมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นไพ่ King of Wands กับ Empress ใบนี้บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลความรักของชาวราศีกุมเนี่ย คุณคงอยากจะให้เขาเนี่ยถามใจเขาดูนะครับอยากให้คนที่คุณรักหรือคนที่เขาจะจากคุณไปหรือคนที่มีปัญหาความรักมีปัญหาเรื่องความรู้สึกกันเนี่ย ถามใจของกันและกันดูว่า ถามใจกันหน่อย เธอลืมคนรักได้หรือยัง เธอลืมกันได้แล้วหรือไง เธอลืมความรักกันไปแล้วหรือไง เธอลืมอ้อมกอดลืมความห่วงใยลืมความรักความรู้สึกที่มีให้แก่กันแล้วหรือยังไง ช่วยมองตากันได้หรือเปล่าถ้าเธอไม่หวั่นไหว ลองมองตาลองสบตาลองมองเห็นกัน ลองมองดูกันอีกครั้งได้หรือเปล่า ถ้าหากไม่หลงเหลืออะไรแล้วเนี่ยไพ่ King of Wands เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาเย็นชาถ้าเกิดเขาไม่รู้สึกอะไร ถ้าเกิดเขาไม่แคร์คุณ ถ้าเกิดเขามองแล้วเขารู้สึกเฉยๆเนี่ย นั่นแสดงว่าไพ่ King of Wands บอกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่คนเดิมอีก เขาอาจจะลืมไปแล้วว่าเราเคยรักกันมากแค่ไหน เขาอาจจะไปลืมไปแล้วว่าก้อนหินก้อนนี้ยังแหลกเป็นเม็ดทรายเลย นับประสาอะไรกับหัวใจของชาวราศีกุมนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกุมเหมือนท่านว่าก้อนหินมันยังแหลกเป็นเม็ดทราย แต่หัวใจของชาวราศีกุมเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแกร่งและมั่นคงไม่เหมือนกับก้อนหินหรอก แต่หัวใจของเรายังแหลกสลายเลย ก็คิดดูแล้วกันว่าเรารักเขามากแค่ไหน เพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งเท้าใบนี้บอกว่าบ้านหลังนี้มันอาจจะจากเราไปไกลแสนไกลอะแต่เรายังนั่งอยู่ที่เดิมอยู่เลย หลายคนอาจจะเป็นแบบนั้นเลย ก้อนหินอาจจะแหลกไป ทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ชาวราศีกุมหลายท่านจะเป็นเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ยังนั่งอยู่ที่เดิมอะ หัวใจของเราก็เหมือนกับรอวันที่มันแหลกสลายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าคนที่เรารักเขาเนี่ย Empress กับหนึ่งไม้เท้า เราเคยเป็นคนที่รักกัน เราเคยเป็นคนที่รักแต่วันนี้เรากลายเป็นคนทิ้งกลายเป็นคนที่ถูกทิ้งอ่ะกลายเป็นคนเดียวที่ถูกทิ้งคนเดียวที่เคยรักเธอคนเดียวที่เคยรักเธอแต่วันนี้กลับกลายเป็นคนเดียวที่ถูกทิ้ง เหมือนกันหัวใจมันแหลกสลายไปหมดแล้วเหมือนกับก้อนหินก้อนนี้ที่มันแตกสลายเหมือนกัน อยากจะรักอยู่ไหมอยากจะไปต่ออยู่เปล่าอยากจะกลับบ้านหรือเปล่าอยากอยู่บ้านหลังเดิมที่มีความสุขด้วยกันหรือเปล่าแน่นอนครับ เอ็ม พี กับหนึ่งไม้เท้า รักคนนี้มากแหละ ยอมเขาทุกอย่างทำเพื่อเขาทุกอย่างให้เขาหมดทั้งหัวใจแต่เขากลับทิ้งมันไปนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ทั้งหมดทั้งมวลของชุดนี้ คือความรักของชาวราศีกุมภ์ท่านที่คุณอยากจะบอกคนที่คุณรักว่ามารักทำไมตอนนี้ทั้งทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยฉันรักเธอหมดทั้งหัวใจทั้งที่ฉันทุ่มเทให้เธอทั้งหัวใจอ่ะแต่เธอกลับทิ้งมันไปถ้าเกิดจะรักกันถ้าเกิดจะกลับมาคืนดีกันเนี่ยไพ่ใบต่อมาคือการทำนายดวงชะตาแล้ว ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับไพ่ Wheel of the Year ไปที่บอกว่าถ้าเกิดเวลาไม่เกินหนึ่งปีถ้าเกิดเวลามันยังอยู่ในวนเวียนหลายสิ่งหลายอย่างมีการพูดคุยติดต่อกันอยู่เนี่ย ยังไงก็อาจจะกลับมาทันอยู่ยังกลับมาคืนดียังกลับมารักกันยังกลับมาเข้าใจกันเหมือนเดิมถามว่ากลับมาแล้วดีกว่าเดิมไหม Wheel of the Year เวลาคือคำตอบนะครับ Wheel of the Year เข้ามาเวลาคือการได้คำตอบถ้าเกิดใครเลิกกันไม่เกินหนึ่งปีแล้วเขากลับมาเนี่ยกลับมาคงรู้สึกว่ากลับมาแล้วดีขึ้นกลับมาแล้วเข้าใจกันเหมือนเดิมกลับมาแล้วมั่นคงกลับมาแล้วเป็นสามีภรรยาคนรักที่ดีขึ้นเหมือนเดิมเพราะเขาคิดได้เพราะเขารู้สึกว่าเขารู้แล้วว่าคุณรักเขามากแค่ไหนคุณทุ่มเทเพื่อหมดใจให้เขามากแค่ไหนแล้วไพ่ เอ็ม พี ไปเนี่ยว่าเขารู้แหละว่าใครคือคนที่สามารถเป็นภรรยาเป็นเนื้อคู่เป็นครอบครัวเป็นสามีของเขาได้อะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าลองถามใจเขาดูถ้าเกิดเขาไม่ได้ฟังเรา หรือไม่มาดูคลิปนี้แชร์คลิปนี้ไปให้เขาส่งคลิปนี้ไปให้เขาก็ได้ลองถามใจเขาดูว่าถามใจเธอหน่อยเธอลืมคนรักเธอลืมคนนี้คนนี้ได้แล้วหรือยังไงอ้อมกอดความรักความห่วงใยความรู้สึกที่เคยมีให้แก่กันเนี่ยยังจำไม่ได้หรือเปล่า นอกจากไพ่หนึ่งเหรียญใบนี้ว่าสิ่งดีๆที่เราเคยให้เขาไปเนี่ยเขาอาจจะลืมไปแล้วหรือเปล่าลองนึกถึงดีๆว่าแค่ตรงนี้ทุกอย่างเนี่ยคุณลืมไปแล้วหรือไงเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาคือไพ่ห้าดาบ ในเมื่อเขาไปจากเราเมื่อเขาจะไปเนี่ย ไพ่ใบนี้บอกไพ่ห้าดาบสุดท้ายไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดคุณถามแล้วคุณเจ็บคุณไม่ถามแล้วคุณก็เจ็บอยู่ดีเนี่ยไพ่ห้าดาบใบนี้แนะนำชาวราศีกุมหรือบอกชาวราศีกุมหลายท่านว่า มันคือได้คำตอบว่าเราควรจะไปต่อหรือควรพอแค่นี้เพราะฉะนั้นคุณอาจจะถามเขาเลยเข้าไปถามเขาเองก็ได้หรือเข้าไปบอกเขาเลยก็ได้ว่าขนาดก้อนหินอะไรเป็นเม็ดทรายอะ แล้วหัวใจของเราล่ะเธอยังจะอยากรักษามันอยู่หรือเปล่าหรือเธอจะปล่อยให้มันแหลกหัวใจไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งไม้เท้าใบนี้นะก็หนึ่งเหรียญก็ห้าดาบ ลองทำและเสียใจลองเข้าไปคุยเข้าไปต่อสู้กับคนที่คุณรักอีกสักครั้งหนึ่งดีกว่าไม่ทำให้เสียใจมาดูไพ่ของเราคนโสดกันดีกว่านะครับ หลายคนอาจจะเรียกร้องสำหรับคนโสดนะครับอันนี้คือสำหรับคนที่อกหักเสียใจแล้วก็โสดไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามาห้าดาบถ้าเกิดใครเลิกกันไปเกินหนึ่งปีแล้ว ไพ่ห้าดาบกับหนึ่งเหรียญบอกว่าอย่างน้อยมันก็หลุดพ้นน่ะจากสิ่งที่เราเคยให้ค่าใครไปอย่างน้อยเราก็ทำดีที่สุดแล้วอะแล้วไพ่ห้าดาบใบนี้บอกว่ามันคงมีอะไรที่มันเจ็บกว่าเราอาจตัดสินใจเดินออกมาจากความเจ็บปวดตัดสินใจเดินออกมาแล้วเจอไพ่ขึ้นมาว่าหกไม้เท้า นะครับหกไม้เท้าที่คืออัศวินที่ขี่ม้าขาว ขี่ม้าถือไม้เท้ามาหาคุณเนี่ยเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกคุณอาจจะพบเจอผู้ชายคนนึงที่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครผ่านอะไรมา เสียใจเจ็บปวดร้องไห้ หรือผ่านปัญหาเรื่องความรักปัญหาชีวิตอะไรมาก็ตาม ไพ่คนนี้บอกว่าเขาเนี่ยคือคนของคุณ คนนี้พร้อมจะเดินเคียงข้างคุณ จับมือคุณไม่ว่าคุณจะทุกข์สุข เสียใจ เศร้าใจ หรือมีปัญหาอะไรมาก็ตาม คุณจะทำอะไรก็ตามที่มันมีปัญหา ไพ่ใบนี้บอกว่านี่คือคนของคุณ นี่คนที่เขารับคุณได้ นี่คือไพ่สำหรับคนที่คนถูกทิ้งคนอกหัก เจอความรักที่มันคนที่อยากจะแคร์เราอยากจะมีชีวิตร่วมกับเรา คู่ชีวิตจับมือไปกับเราอะ มากกว่าคนที่เป็นไพ่ King of Wands มองตากันแล้วเนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลย อยู่ด้วยกันแต่ไม่เคยแคร์กัน คนที่จะจากกันไปทิ้งกันไปเหมือนกับคนที่ไม่เคยรู้จักกันเนี่ย ก็ปล่อยเขาไปเถอะ เพราะฉะนั้นบทสรุปความรักของชาวราศีกุมภ์ไพ่ขึ้นมาว่าหนึ่งเด็กถือดาบเข้ามาหรือว่า Page of Swords นะครับ เป็นภาพของผู้หญิงคนที่ตัดสินใจคือบทสรุปความของคุณว่าคุณต้องตัดสินใจ สุดท้ายไพ่ใบนี้คือการตัดสินใจของชาวราศีกุมภ์ท่านผมอยากให้คุณตัดสินใจ แต่อาจจะต้องอยู่บนความคิดความแยกแยะเรื่องของไพ่หนึ่งไม้เท้า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณตัดสินใจด้วยอารมณ์เนี่ยอย่าไม่อยากให้แนะนำแบบนั้น ถ้าคุณยังรักใครสักคนหนึ่งอยู่ อยากให้เวลาตรงนี้ให้มันมากพอที่สุด ให้มันนานที่สุดที่จะให้โอกาสคนที่คุณรัก กลับมาแก้ไขกลับมานึกถึงจิตใจกัน ถามใจกันดีๆ แต่เกิดไพ่หนึ่งเด็กถือดาบไปนี่ว่าเมื่อมันไม่หลงเหลืออะไรแล้ว เมื่อเขาทิ้งเราไปเกินหนึ่งปี เมื่อเราหมดรักหมดความรู้สึกหมดอารมณ์แล้วเนี่ย ก็ตัดสินใจว่าปล่อยเขาไปเถอะ ปล่อยให้เธอไปเจอทางที่ดี ปล่อยมือกันดีกว่า ปล่อยความรักให้มันเหมือนกับไปตามทางของกันและกันดีกว่า ปล่อยไปตามโชคชะตา ปล่อยไปตามเหมือนกับเวลเดอะเยียปล่อยไปตามวันเวลาตามโชคชะตาในสิ่งที่มันควรจะเป็นนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายไพ่ oracle แนะนำชาวราศีกุมภ์นะครับ ไพ่เขียนว่า Time Lin นะครับ แล้วก็ Battle สงครามครั้งนี้มันต้องจบ มันต้องมีคนแพ้แน่นอน ระหว่างการรบไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะหรอก ความรักก็เช่นกัน มันไม่มีคนแพ้ไม่มีคนชนะหรอก มันมีแค่เจ็บมากเจ็บน้อยแค่นั้นแหละ และสงครามครั้งนี้ถ้าเกิดเราจะไปแข่งกับใครเนี่ย มันก็ต้องมีคนแพ้แน่ๆสักคนหนึ่งนั่นแหละ อาจจะเป็นชาวราศีกุมภ์เองก็ได้ หรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ชนะ ในการที่เดินออกมาสวยๆ เดินออกมาแล้วเหมือนกับมีความสุขมากกว่าเดิมนั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีกุมภ์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ